ใน อี พี นี้อยากจะคุยให้ฟังถึงเรื่องของคุณค่าของการบริหารผลงานหรือที่เราเรียกว่า Performance Management ต้องบอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของ Performance Management เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นและองค์กรต่างๆหลายองค์กรเลยนะครับก็นำมันมาใช้อย่างเป็นระบบมากๆเลยที่เป็นแบบนี้คงเป็นเพราะว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าหัวหน้าถ้าองค์กรถ้า เอช อาร์ เองเนี่ยต้องการให้พนักงานทำงานอย่างได้ผลได้ตามที่คาดหวังได้ตามที่ตั้งเป้าไว้สิ่งที่จะต้องทำก็คือบริหารจัดการให้พนักงานทำงานได้ผลไม่ใช่แค่เรื่องการประเมินผลโอเคไหมครับหัวหน้าอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยพนักงานก็ทำงานไปทำงานตาม work instruction ทำงานตาม procedure ทำงานตามมาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติไปเดี๋ยวมันก็จะเกิดผลลัพธ์อย่างที่ต้องการมันไม่แน่ครับต่อให้ขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ยมันเป๊ะมาตรฐานการปฏิบัติงานมันดีแต่คนมันไม่มีใจอยากทำงานหรือถ้าเผลอทำงานผิดพลาดแล้วไม่มีการแนะนำมีการ feedback กันแบบนี้มันก็ไม่เกิดผลงานอย่างที่ต้องการจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยมันต้องทำหลายๆอย่างประกอบกันไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายให้ดีการควบคุมดูแลการสอนงานการพัฒนาทักษะความสามารถของเขาเพื่อให้เขาสามารถทำงานให้ได้ผลงานได้ดีคือตัวพนักงานเนี่ยให้สามารถทำงานได้ผลดีและที่สำคัญก็คือหัวหน้าจะต้องคอยให้คำปรึกษาแนะนำคอยติดตามคอย feedback และเมื่อถึงเวลาที่จะประเมินผลงานหัวหน้าก็ประเมินผลงานจากนั้นก็จะมีการนำเอาไปเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ในการวางแผนพัฒนาบุคลากรอีกครั้งหนึ่งเขาว่ากันไปโอเคไหมครับทั้งหมดเนี่ยคืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำให้คนได้ผลงานอย่างที่ต้องการมันจึงไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานเท่านั้นการประเมินผลการปฏิบัติงานหรือเรียกย่อๆว่าการประเมินผลงานที่ภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่า performance appraisal เนี่ยมันจึงเป็นสิ่งเดียวสิ่งหนึ่งที่ต้องทำในเรื่องของการบริหารผลงานหรือ performance management เท่านั้นหลายท่านก็บอกว่า performance appraisal เนี่ยเป็น subset ของ performance management ถ้าพูดแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับเพราะมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องทำแต่การบริหารผลงานมันมีหลายเรื่องที่ต้องทำนอกเหนือจากการประเมินผลนะครับอย่างที่คุยฟังไปตอนต้นเริ่มตั้งแต่การที่ต้องตั้งเป้าหมายกันไอ้ตั้งเป้าหมายก็ต้องตั้งเป้าหมายสองส่วนนะตั้งเป้าหมายผลงานแล้วต้องตั้งเป้าหมายพฤติกรรมที่คาดหวังออกมานะครับในระหว่างทางเนี่ยก็จะต้องมีการทบทวนผลการปฏิบัติงานกันที่เราอาจจะเรียกว่า performance check in อาจจะมีการ feedback กันอาจจะมีการ ให้คำแนะนำในการพัฒนาทักษะความสามารถของน้อง และแน่นอนครับต้องมีการติดตาม ทั้งเรื่องของผลงานที่ทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่แล้วก็ติดตามว่าพนักงานบุคลากรเนี่ยลูกน้องของท่านเนี่ย ได้รับการพัฒนาไปอย่างที่ต้องการหรือไม่นะครับ เอช อาร์ ต้องวางกรอบออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ต้อง อาจจะต้องไปสื่อสารถึงขั้นตอนลำดับ ของการบริหารผลงานในแนวที่องค์กรของเรากำหนดขึ้นเพื่อที่จะ เอาไว้ใช้สื่อสารเอาไว้ใช้พัฒนาเอาไว้ใช้ในการติดตามดูว่าหัวหน้า คนที่เป็นผู้บัญชาในหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาทำแบบนี้จริงๆแล้วก็เป็นไปในเวเป็นไปแนวทางที่องค์กรกำหนด โอเคไหมครับ ดังนั้น การบริหารผลงานมันจะมีคุณค่าในแง่ที่ มันจะทำให้หัวหน้า เห็นลูกน้อง ว่ามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนแล้วก็รู้ว่าจะต้องพัฒนาลูกน้องไปในแนวทางไหน ไม่ใช่แต่จากรอประเมินอย่างเดียวโอเคไหมครับ จะได้เห็นว่าเอ๊ะเราตั้งเป้าหมายกันในสมเหตุสมผลไหม นะครับมันสอดคล้องกับที่ทิศทางสอดคล้องกับกลยุทธ์สอดคล้องกับแนวทางที่องค์กรต้องการหรือเปล่า นะครับ อันที่จริงแล้วคุณค่าของการบริหารผลงานอยู่เยอะมากมายเลยนะครับ อยากจะคุยให้ฟังในมุมประมาณนี้ก่อนเพื่อให้ เอช อาร์ เนี่ยเห็นความสำคัญว่า เราคงจะต้องไปทำความเข้าใจ ไปเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารผลงานหรือ Performance Management กันจริงๆจังแล้วเอาไปปรับใช้ในองค์กร นะครับไม่ควรที่จะ ติดแต่กับเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานการประเมินผลมันก็ต้องทำให้ดีแหละ ที่เรียกว่า performance appraisal มันก็ต้องทำให้ดีแหละ แต่ไอสิ่งที่สำคัญมากกว่า คือจะทำอย่างไรมีระบบมีกระบวนการมีขั้นตอน และจะสื่อสารอย่างไรเพื่อให้หัวหน้าบริหารผลงานลูกน้องของเขาให้มันเกิดผลอย่างที่องค์กรต้องการอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากยิ่งกว่า และเป็นเรื่องที่ เอช อาร์ จะต้องวางระบบให้ดีนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอช อาร์ Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ